สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ ช่อง Upgrade Auto and Tech by Engineer ครับ ก็จาก อี พี ที่ สามสิบเอ็ด ก็ที่ บอกว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าถังลมมันมีกี่ประเภท แล้วก็ข้อดีข้อเสียนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ อ่ะ นางแบบคนเดิมครับ ครับ ตัวนี้เป็นตัว oil free ก็เราใน อี พี สามสิบเอ็ด เราก็น่าจะรู้ข้อดีข้อเสียไปแล้ว อ่า ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาซ้ำกันอีกทีหนึ่ง อ่ะ เอาเริ่มเลยแล้วกันครับ ปั๊มลมเนี่ยในโลกเราเนี่ยมีอยู่ สี่ ประเภทครับ ประเภทแรกเนี่ยก็คือที่อู่เขาใช้กันเยอะมากเลยก็คือทุกอู่อะครับ เป็นรุ่น อ่า เรียกว่ามอเตอร์กับสายพานครับ ข้อดีของเขาคือ เป็นรุ่นมหาอุดครับ ทนทานตายยากครับ อ่า ไม่รู้จริงไหมครับ เป็นอมตะไม่มีวันตายครับ ข้อเสียของเขาครับ คือเขาเป็น เป็นปั๊มแบบ อ่า ผลิตลมช้า ก็เลยก็ต้องมี มอเตอร์หลายตัวก็เปลืองไฟอะไรเงี้ย อ่า แล้วก็ อ่า เขาใช้กับ อ่า งานสีไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามี มีน้ำมันอยู่ครับ ทีนี้ต้องเติมน้ำมันนะครับ อ่า อันนั้นคือ แล้วก็เสียงดังครับ ผลิตลมช้า นะ อันนี้ก็แต่ทนทานครับ ตัวที่สอง ตัวที่สองนี่คือเป็นปั๊มลมที่ถูกพัฒนามา อ่า เรียกว่าปั๊มลมโรตารี่ครับ อ่า จริงๆ บ้านเราไม่รู้ไปเอาชื่อนี้มาจากไหน ผมก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ จริงๆโรตารี่เนี่ย อ่า เป็น คิดโดยคนเยอรมันครับ คือแวนเควน แวนเควนนะครับ ครับ ชื่อเขาครับ เขาทางฝั่งนู้นเขาจะเรียกว่าเครื่องยนต์แวนเควนอะไรเงี้ยครับ แต่ผมก็ไม่เคยรู้นะครับว่าไอ ไอโรตารี่ของปั๊มลมกับโรตารี่ของรถยนต์เนี่ย อ่า ข้างในเนี่ยมันสร้างลูกสูบแบบเดียวกันไหมครับ อ่า เอาเป็นว่าโอเค ไอโรตารี่เนี่ย มันมีขนาดเล็กเขาทำให้มันเล็กลงครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายได้ไปไหนมาไหนได้ แต่ข้อเสียคือเขามีความร้อน แล้วก็ครับ มีความร้อนสูงใช้งานต่อเนื่องไม่ได้ อ่า อันนี้คือ แล้วก็เสียงดัง มากๆครับ อ่า นี่คือของโรตารี่นะครับ หรือวันเควน ต่อไปตัวที่สาม ตัวที่สามนี่คือตัวที่เนี่ยนางแบบสุดสวยผม ผมชอบมาก อ่า ผมก็เลยเนี่ย ตัวนี้ถูกพัฒนาต่อจากโรตารี่หรือแวนเควนนะครับ คือเขามีเสียงเงียบผลิตลมได้รวดเร็วมากครับ ถ้าดูใน nameplate ใน อี พี ที่ อ่า สามสิบเอ็ดนะเนี่ยเขาผลิตลมได้ถึง สองร้อยห้าสิบแปด ลิตรต่อนาทีนะครับ เนี่ย สองแรงม้าครับ อ่า ทีนี้เขาเสียงเงียบมาก คือไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะครับ เนี่ย ที่บ้านเนี่ย ถ้าใครมีรถหลายคัน สามสี่ คันเนี่ย สูบลมทีเหนื่อยมากครับ ก็ใช้ประโยชน์ได้ ก็ราคาก็ไม่แพง แล้วก็ต่อมาก็ที่ ที่บอกไปแล้วในคลิปครับ เขาถูกพัฒนามาให้ทนทานเรื่องการระบายความร้อน อ่า แล้วก็ความทนทาน เนี่ย ที่ผมให้ดูไปนะ เขาใช้เป็นคอยทองแดงครับ อ่าให้เลือกคอยทองแดงนะครับ มันก็มีรุ่นที่ราคาถูกไม่ใช่คอยทองแดงอย่างเงี้ยครับ มันก็ คอยทองแดงเนี่ยช่วยในการระบายความร้อนแล้วก็ทนกว่าคอยอลูมิเนียมเวลาเสียต่างๆในการซ่อมอ่ะคอยอลูมิเนียมก็ละลายไปเลยครับอ่ะอันนี้ก็ อ่าเป็น oilless เหมาะกับ ลม เนี่ยเหมาะกับการใช้งานสีทีนี้ ที่ผมชอบคือผมก็เลยมา adapt ว่าเราก็ใช้งานกับปืนลมได้เนี่ยเราก็แค่ต่อไอตัว อ่าตัวออยเข้าไปตัวหนึ่ง ครับอ่าเราก็จะใช้งานได้เพราะว่ามันมีมันมีสองทาง อ่า นะเราก็งานลมสักอันงานสีสักอันอ่ะครับ อ่า โอเคนะครับ ส่วน ตัวตัวเนี้ยข้อดีอีกอันหนึ่งที่ผม test พอดีผม ไม่ได้ไอ้นั่นน่ะอ่าเอาตัวปืนยิงอุณหภูมิวัดให้ดูก็ ก็เขาระบายความร้อนได้รวดเร็วนะครับ ก็ผม test แบบติดดับติดดับติดดับสิบรอบเลยก็อุณหภูมิก็ขึ้นมาถึงแปดสิบ อ่าปลายๆเลยครับแล้วว่าถึงอาจจะถึงเก้าสิบได้เลยเหมือน run ต่อเนื่อง run อ่าทีนี้เหมือน run ต่อเนื่องเป็นสิบนาทีครับครับแต่ว่าพอเขาดับเป็น step เขาเหมือนว่าเขาดับแค่นาทีหนึ่งเนี่ยเขาก็ลดไปได้เป็นสิบองศาครับก็เหลือแปดสิบก็โอเคน่าจะอยู่ในใน ใน condition ของเขาประมาณนั้นครับระบายความร้อนได้รวดเร็วครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายง่ายตัวสุดท้ายเป็นปั๊มสกรูครับปั๊มสกรูเนี่ยมันจะเป็นตู้สี่เหลี่ยมใหญ่ๆเลยเหมือน หนึ่งลูกบาศก์เมตรเลยครับประมาณนั้นแล้วก็จะมีแท้งแยกเนี่ยครับอ่าเราจะไม่ค่อยเห็นหรอกครับปั๊มสกรูเนี่ยเป็นปั๊มสเกลใหญ่แบบโรงงานอุตสาหกรรมคือผลิตลมทีระดับเป็น อ่า คือที่ผมจำได้นะครับ ระดับได้ถึงเป็นเป็นเป็นหมื่นลิตรต่อนาทีเลยครับแล้วแท้งนี่ก็ใหญ่มากใหญ่แบบ แท้งใหญ่กว่าแท้งน้ำไอ้พันลิตรบ้านเรา สี่ห้าเท่าครับอ่านั่นแหละครับแต่วิธีการตรวจสอบก็เหมือนในคลิปที่ อี พี สามสิบเอ็ด ที่ผมบอกว่าก็ตรวจสอบที่ Release Valve ครับเหมือนกันทั้งหมดนะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับก็สี่แบบลองเลือกเอาว่าชอบแบบไหนครับถ้าเปิดอู่เน้นงานอ่าซ่อมไม่ทำสีเลยนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้แบบที่หนึ่งนะครับแต่ว่าก็ต้องเลือกหลายแรงม้าหน่อยเอาถ้าทำงานงาน งานยางด้วยงาน งานงานที่กินลมมากสุดคืองานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องยางอะครับ อ่าถ้าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็คงไม่ไม่ได้เยอะ บางที่ก็แนะนำไปถึงขั้นห้าแรงม้าอะไรเงี้ย อ่าแต่ว่าเราก็ไปเล่นได้เรื่องเรื่อง เรื่องไอ้มูเล่สายพานนะครับ เล็กขับใหญ่ครับ เล็กขับใหญ่ได้ torque ขึ้นมอเตอร์ไม่ไหม้อ่าอะไรเงี้ยอ่าแต่ความเร็วช้าลงก็ก็อยู่ที่เราเล่นนะครับหรือใหญ่ขับเล็กอ่า ก็ได้ความเร็วลมมากขึ้นอะไรเงี้ย อาจจะไม่ต้องไปถึงขั้นบางคนก็แนะนำบอกโอ้เปิดอู่แบบเหมือนกับเปิดร้านซ่อมยางใหญ่โตต้องสั่งถึง เจ็ดถึงแปด แรงม้าอย่างเงี้ยครับก็ไม่ไหวอะครับค่าไฟถอดยางทีนึงค่าไฟก็หมดแล้วครับอ่าเราก็ลองดูอาจจะห้าหรือต่ำกว่าห้าแล้วลองมามา adapt ดูครับอ่าส่วนงานสีถ้าแนะนำเลยก็น่าน่าจะเหมาะกว่าโรตารี่หรือ Vanquish ก็คือน่าจะเป็นตัวนี้ครับอ่าเหมาะกับที่บ้านแล้วก็สามารถ adapt ได้ถ้ากรณีที่เราเปลี่ยนยางก็ยังทำได้อ่าเดี๋ยวผมทำคลิปเนี่ยกำลังเดี๋ยวใครอยากเปิดร้านยางเดี๋ยวจะทำคลิปว่าไอ้ตัวเนี้ยได้ครับอ่าก็เราจะอ่าปรับให้เขาใช้กับอ่ายางเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยคือเครื่องอัดยางมันต้องการแปดบาร์ up ครับถึงสิบบาร์ครับอ่าเดี๋ยวก็จะมีวิธีการแต่ว่าใช้บ่อยไม่ได้นะครับคือใช้ใช้ได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าที่ผมเลือกเนี่ยมันได้ทั้งงานสีแล้วก็ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนบ่อยที่บ้านผมผมคงไม่มีอ่าคงไม่มีมานั่งอัดยางกันยี่สิบสี่ชั่วโมงครับก็คงก็อัดปั๊บๆแล้วก็หยุดนะครับก็ไม่ได้มีอะไรครับอ่าวันละคันก็สบายมากก็ต่อไปก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวก็จะลงเข็มอ่าไมโครพายแล้วก็ลงเครื่องอัดยางครับก็มาเรียนได้ครับผมก็ขายไอตัวเป็นตัวแทนจำหน่ายของเครื่องอัดยางครับไอยี่ห้อที่ดีที่สุดของประเทศเรานะครับก็คือ เอ ซี ซี มันก็คือแบรนด์ของโคจี้เป็นโรงงานเดียวกันครับที่จีนผลิตที่โรงงานไปนะครับก็เดี๋ยวรอรอผมลงเดี๋ยวผมสร้างเครื่องต่อเข็มไมโครพายก่อนผมตอกไมโครพายแล้วลงเครื่องครับแล้วก็มาดูกันยางซ้อมก็มีครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงครับแล้วก็มาเรียนกันได้แล้วก็เดี๋ยวสอนให้หมดครับปีหนึ่งผมทำยางปีละหนึ่งล้านห้าแสนเส้นผมมีเทคนิคยังไงบ้างครับโอเคครับคลิปนี้ยาวแล้วไปแล้ว